สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 3 มีนาคม 2565 นำกำหนดวันจ่ายเงิน ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด 19 ของอสมอสสนะครับ 3,000 บาท จ่ายใน 2 เดือนก็คือจ่ายในเดือนมีนาคม และเมษายนครับ ล่าสุดนะครับกรมบัญชีกลางก็ได้มีการกำหนดวันจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด 19 อสม อสส เดือนละ 500 บาทที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติจ่าย 6 เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลา64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 ก็มีกำหนดวันจ่ายออกมาครับ ก็คือ 18 มีนาคม 2565 จ่าย 500 บาท 5 เดือนนะครับ ของเดือนตุลาคม 64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 2,500 ในวันที่ 18 มีนาคม 2515 นะครับ แล้วก็วันที่ 18 เมษายน 2515 จ่ายอีก 1 เดือน จ่ายของเดือนมีนาคม 500 บาทนะครับ 18 เมษายน 65 ครับ จ่าย 500 ก็ครบครับ ทั้งหมดคือกำหนดการจ่ายเงินล่าสุดที่มีข่าวและมีข้อมูลมาจากกรมบัญชีกลางครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ